สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำไส้กรอกไก่กระเทียมกันนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีตามนี้เลยค่ะ เริ่มจากนำพริกไทยดำผสมลงไก่บด ตามด้วยกระเทียมบด เกลือ และน้ำ นวดให้เป็นเนื้อเดียวกัน พอได้เนื้อไก่ที่นวดผสมจนเข้ากันได้แล้ว บรรจุลงในไส้ได้เลยค่ะ จากนั้นมัดเป็นท่อนความยาวตามที่เราต้องการ นำไปต้มในน้ำร้อน อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที แล้วเราก็จะได้ไส้กรอกไก่กระเทียมพร้อมทานแล้วค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ